พรุ่งนี้วันที่ เจ็ดมกรา เป็นวัน คล้ายวันเกิดอาตมา ปีนี้ก็ ครบห้าสิบหกปี พรุ่งนี้เช้า ก็จะเดินทางไป พุทธคยา เพื่อจะได้ นั่งสมาธิ ใต้ต้นโพธิ์ สักสองวัน ที่ใจที่วันนี้ ชาวปัญญาประทีปก็ได้สวด โสอัตละโท พอมีหวังว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้หายทัน แต่ไม่คัมภีร์ไม่บอกว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง ถึงจะออกฤทธิ์แต่ว่าอาตมารอคอยอยู่ นอกจากเป็น วันที่มี ความหมาย ส่วนตัวของ อาตมาแล้วก็ยังเป็นวัน ที่เราได้ กลับมา อยู่ด้วยกัน อีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่ อาตมา ยังขอ ชี้ให้เห็น เอกลักษณ์ ของพุทธศาสนา ที่สำคัญข้อหนึ่ง นั่นคือ ศาสนาของเราไม่ได้เริ่มต้น ที่ความเชื่อ ในคัมภีร์ หรือในเชื่อในสิ่งที่ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ แต่จะเริ่มต้น ด้วยสิ่งที่ทุกคน สามารถ เห็นได้ในระดับหนึ่ง อย่างเช่นว่า มนุษย์ทั้งหลาย เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย ในโลกนี้มี คนหลายชาติเหลือเกิน หลายเชื้อชาติ แม้แต่ในเมืองไทย ก็มี ความแตกต่าง ระหว่างคนทางเหนือคนทางใต้ คนภาคกลาง คนอีสาน คนอยู่ในเมือง คนอยู่ในชนบท ผู้ ที่มีฐานะดี ผู้ที่ยังลำบากอยู่ ยังมีความแตกต่างระหว่างความเป็นอยู่ของผู้ชายความเป็นอยู่ของผู้หญิง ความเป็นอยู่ของผู้อยู่วัย ของเด็กกับผู้อยู่วัยทำงาน กับผู้ที่สูงอายุแล้ว นั้นถ้าเราจะ คุยเรื่องสิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกัน พูดไม่จบ แม้แต่ความแตกต่างระหว่างชาวปัญญาประทีปแต่ละคน พูดทั้งวันทั้งคืน ก็คงไม่จบ แต่เราจะมอง ความแตกต่าง เราก็ต้องมองในกรอบหรือในบริบท ของสิ่งที่ไม่แตกต่าง ในการที่เราทุกคน เป็นมนุษย์ด้วยกัน เป็นผู้ที่ มีอายุ มากขึ้น ทุกวันทุกเวลา ทุกนาที อย่างตอนนี้ อายุแปดโมง สามสิบสาม ว่าเราแก่กว่า ตอนที่ขึ้นนะโมเมื่อกี้เนี่ย สามนาทีแล้วก็เป็นอายุ ได้เหมือนกัน คือเวลา มันผ่าน ตลอดเหมือนแม่น้ำ ที่ไหลลงสู่ ทะเล เมื่อเรา อายุยังน้อย ความรู้สึกต่อเวลาจะอย่างหนึ่ง อายุมากขึ้น ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไป เราจะรู้สึกเวลา ผ่านเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่ ที่สำคัญที่จะเป็นข้อคิด ก็คือ เราทุกคน มีอายุมากขึ้นทุกวันทุกเวลา ตอนนี้เราเราอาจจะ พูดว่า ตอนนี้ ชาวปัญญาประทีปส่วนใหญ่ อยู่ในวัย แก่ขึ้น ถ้าเลยสี่สิบแล้วก็เรียกว่าแก่ลง มีแก่ขึ้นและแก่ลง แต่ที่ว่ายังไม่แก่หรอกมันไม่ใช่มันก็แก่แก่ขึ้น ทุกคนก็เหมือนกัน ความเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดได้ตลอดเวลา ที่มี นิมิตหมายหรือมีเรื่องบ่งบอกล่วงหน้าก็มี อย่างเช่นท่านอาจารย์ ช่วงนี้ต้องเดินทางกับ คนขับรถที่เป็นหวัด ก็นั่งใน รถด้วยกันสองคน หลายชั่วโมง ก็ไม่แปลกใจว่าท่านอาจารย์ก็ติดเชื้อ นี่ก็เป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่พอไม่ต้องเป็นหมอดูก็พอพยอนพยากรณ์ได้ เป็นได้สูง แต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ ไม่นึกว่า จะเป็นได้หรือไม่นึก ว่าจะเกิดขึ้นกับเราได้ นั่นเป็น อาตมามี ลูกศิษย์ ชื่อแคนดี้ แล้วเขาไป เรียนหนังสืออยู่เมืองนอกกลับมาเยี่ยมบ้าน ก่อนที่ จะ เดินทางต่อไปเที่ยวออสเตรเลีย ก็เกิดไม่สบาย เพื่อความไม่ประมาทคุณพ่อคุณแม่พาไปตรวจ ปรากฏว่าเป็นมะเร็งในกระดูก แล้วภายในหนึ่งปีก็เสียชีวิตไป นี่ก็ก่อนหน้านั้น ก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดา มีชีวิตที่หลายคนอาจจะถือว่าน่าอิจฉา ทุกคนก็ถือว่าเป็นคน มีอนาคต สดใส เพราะนอกจากอยู่ในตระกูลที่มีฐานะดีแล้วก็ยังเป็นคนเก่งเป็นศิลปินที่มีแววมาก แต่ปุ๊บปั๊บชีวิตเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ ภายในไม่นานเลยก็จากโลกนี้ไป นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ ในที่สุด เราทุกคน ต้องตาย ในการระลึกถึงความตายนั้น คนไม่เข้าวัดที่ก็ ไม่อยากคิดเลย ถือว่าเป็นอัปมงคลก็มี แต่ถ้าเป็นพุทธองค์หรือว่าพระพุทธศาสนา สว่าทำเป็นความจริงของชีวิต ที่ทุกคนต้องเจอ ในที่สุด จะเป็นอัปมงคลได้ยังไง แล้วถ้าเราไม่ยอม ระลึกถึงไม่ยอมพิจารณา ในเรื่องความตาย เรามักจะใช้ชีวิตแบบเมา จะดูคนที่ประมาท ที่ สมเลเทเมาหรือว่าชอบเที่ยวชอบไม่ ไม่ทำทำงานไม่ตั้งอกตั้งใจทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เลยส่วนมากสรุปได้เลยว่าคนนี้ไม่เคยพิจารณาถึงความตาย เมื่อเราพิจารณาถึงความตายด้วยสติด้วยปัญญา จิตใจ ไม่เศร้าหมอง แล้วไม่กลัว ตรงกันข้ามทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรา มีคุณค่ามากขึ้น เพราะถ้าเรามีสิ่งใดที่ไม่มี จำกัด มีเท่าไรเท่าไหร่ก็ไม่จบสักทีไม่ไม่พอไม่หมดสักที ยากที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น ใช่ไหม แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังใช้อยู่ มีจำกัด แล้ว นอกจากว่ามีจำกัดแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า จำกัดมากน้อยแค่ไหน นำผู้มีปัญญา จะระลึกถึง ความตายเป็นระยะระยะ นี่ถ้า ถ้าคิดถึงความตายทำให้เกิดกลัวทำให้เกิด ความ กังวลหรือความเศร้าหมอง ก็หยุดไว้ก่อนแสดงว่าเรายังพิจารณาไม่เป็น ต้องคิดในทางที่ทำให้ เห็นคุณค่าของคุณพ่อคุณแม่ เห็นคุณค่าของผู้มีพระคุณ เห็นคุณค่าของชีวิต อย่างเช่นถ้าเราเป็นคน ใจร้อน หรือว่าเป็นคน ขี้โมโหชอบ รำหงุดหงิดรำคาญเรื่องเล็กเรื่องน้อย ความคิดจะเกิดขึ้นมาว่า มันไม่คุ้มไปรำคาญทำไมเรื่องแค่นี้ คือเราจะได้สัดส่วน ตอนตอนเรียนหนังสือ อาตมาเคยดูหนังเรื่องหนึ่งที่ชอบ เป็นเรื่องในอวกาศ แล้วก็มนุษย์ ก็ส่งยานอวกาศไป อีกโลกหนึ่ง เป็นครั้งแรก แล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้ เป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ คนเสียชีวิต จำนวนหนึ่งแล้วก็ได้มาด้วยความยากลำบากถือว่าเป็นการชัยชนะ อย่างใหญ่หลวง แต่พอกลับมา ปรากฏว่ารูปทั้งหลายที่ถ่ายไว้ ต้องทิ้ง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะอะไรเพราะผิดพลาดนิดเดียว ผิดพลาดในในการบันทึกสเกล ของรูปที่ถ่ายไว้ ไม่ทราบว่านักเรียนเคยเห็นไหมที่เขาถ่ายรูปของ วัตถุต่างๆแล้วขยายอย่างเช่นผ้าเป็นต้น หรือว่าไม้ ถ้าขยายถึงระดับหนึ่ง ไม้ที่ดูเป็น ที่ดูมันราบเรียบเหมือนภูเขาเลย ท่านเราจะดู สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นภูเขา ถ้าไม่มีสเกล บอกแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นภูเขาหรือเป็นผ้าหรือเป็นไม้กันแน่ เพราะไม่รู้ว่าเป็นภาพขยาย มากน้อยแค่ไหน นี่ท่านอาจารย์อยากเปรียบเทียบกับชีวิตเรา พอเราลึกถึง ความตาย เราก็จะ มีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับชีวิตของเรา ชีวิตคนรอบข้าง จะลดความเมา เมาในอายุ ว่าเรายังอายุน้อย เมาในกำลัง เมาในความรู้ เมาใน ในโลกนี้สิ่งที่ดีที่เราชอบทุกอย่าง เมาได้หมดเลย และสิ่งที่กันเมา สิ่งที่จะทำให้เราไม่ลืมตัวไม่ไม่หลงตัว ก็คือการระลึกถึงความตาย นั้นใน ในเรื่องชีวิต ของมนุษย์นั้น เราถือว่าเรา เราจะใช้หลัก คณิตศาสตร์ ไม่ได้ หรือถ้า ถ้าหลักคณิตศาสตร์ เราถือว่า สองมากกว่าหนึ่งว่าร้อย มากกว่าหนึ่งเป็นต้น ใช่ไหม แต่ทาง ทางพุทธศาสนา ถือว่าคุณค่าของชีวิตทุกคน เป็น infinite infinity เลย หมายถึงว่า บอกว่า คนร้อยคนนะ มีคุณค่ามากกว่าคนนี้คนเดียวมันไม่ได้ แลกกันไม่ได้ เพราะคุณค่าของชีวิต แต่ละคนเป็น infinity ไม่ใช่หนึ่ง หมายถึงว่าถ้าคิดแบบโลกนะโอ้อย่างเช่นในสงคราม หรือการต่อสู้กัน ถือว่าเอาถ้าเราสละชีวิตคนหนึ่งร้อยคน เพื่อให้ อีกพันคน ได้รอดไป มันก็สมควร แต่นี่ก็เป็นความคิดว่าเราจะนับคุณค่าของชีวิตเป็นตัวเลขได้ พันมากกว่าร้อยฉะนั้นเราควรจะสละร้อยเพื่อจะได้พัน แต่ทางพุทธศาสนาคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะชีวิตของทุกคน มีคุณค่าอย่างยิ่ง แล้วเราไม่ควรจะดูถูกใครเลย เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย และนอกจากนั้นแล้วอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเหมือนกันหมด ก็คือเราเป็นคนเกลียดทุกข์ รักสุข วิธีต้นๆอาจารย์ก็บอกแล้วว่าพุทธศาสนาไม่ไม่ได้เริ่มต้น ฐานไม่ใช่ ความเชื่อหรือปรัชญาอะไรสักอย่าง ฐานคือความจริง ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง คือไม่ชอบความทุกข์ เรียกว่าเกลียดทุกข์ และ รักสุข ทุกคนในโลกสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความพยายามที่จะไม่เป็นทุกข์ และให้เป็นทุกข์น้อยที่สุด และเพื่อจะได้ความสุข ให้มากที่สุด ที่ทำให้เกิดปัญหา <coughs> คือการขาดปัญญา ในเรื่องความทุกข์ ในเรื่องความสุข เพราะไม่เข้าใจว่าความสุขคืออะไรเพราะงมงาย เพราะทำตามที่ ตามสัญชาตญาณ หรือว่าตามความ การโฆษณาชวนเชื่อของ ของใคร การแสวงหาความสุขจึงทำให้ชีวิตเดือดร้อนวุ่นวาย ทำให้ มีการเบียดเบียนกันเอารัดเอาเปรียบกัน ความคิดผิดที่มีโทษ มากที่สุด คือการเข้าใจว่าการกระตุ้น ทางประสาทคือความสุข นั่นก็เห็นรูปเห็นอะไรที่สวยงาม เรียกว่าก็ได้ ความสุขแบบกระตุ้น หรือทางภาษาพระเรียกว่ากามสุข หรือความสุขทางเนื้อหนัง ได้ยินเสียงเพราะ ได้ยินเพลงที่เรียกที่ชอบอันนี้ก็ได้ความสุขแบบกระตุ้น อืม พอเราทานอาหาร ก็ได้ที่อร่อยได้กลิ่นที่หอมหอมได้การสัมผัสกายที่ที่ที่ชอบ นี่เราก็ได้ความสุขแบบกระตุ้น ได้ความสุข อย่างนี้แต่เราจะให้เชื่อกว่าสุข ต้องถือว่าเป็นความสุขที่มี คุณภาพน้อยมาก มีข้อเสียข้อบกพร่องมาก แต่คนชอบเหลือเกินเพราะเป็นความสุขที่ได้ง่าย ไม่ต้องใช้ปัญญาไม่ต้องใช้ความเพียร มันได้โดยสัญชาตญาณ ข้อเสีย ของความสุขเหล่านั้น ก็คือ จะสุขอย่างนี้ไม่ได้นาน เพราะ ความสุขอันใด อาศัยการกระตุ้นประสาท จะต้องเจอปัญหาว่า ประสาทของคนเราของร่างกายเรา รับการกระตุ้นได้ไม่นาน เราก็จะเหนื่อย นั้นไอ้ความสุขที่เกิดจากการกระตุ้น รักษาได้ไม่นาน มันขึ้นอยู่กับสภาพของร่างกาย แล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วสิ่งที่เคยให้ความสุขอาจจะไม่ให้ความสุขเลย อย่างเช่นถ้าถ้าไม่สบาย อาหารที่เราเคยชอบ บางทีเห็นแล้วก็จะอาเจียน รู้สึกคลื่นไส้ อาหารก็เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงไป ข้อที่ ข้อที่สองก็คือ ถ้าเรารู้จักแต่ความสุขที่เกิดขึ้นง่ายๆจากการกระตุ้น จะทำให้ ขี้เกียจ ขี้เกียจไปหาความสุขหรือว่าแสวงหาความสุขที่สูงกว่าที่ดีกว่าแค่นี้ก็พอแล้วใช้ได้แล้วอะไรเนี่ยซึ่งทำให้จิตใจอยู่ ในสภาพ หยาบ แล้วเมื่อความสุขแบบนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งนอกตัว นี่ก็กลายเป็นความสุขที่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ นอกเหนือการบังคับบัญชาของเรา นั่นก็เป็นความสุขที่ไว้ใจไม่ได้ ถ้าเราฝากความหวังในความสุขกับวัตถุ และแม้จนกระทั่ง ฝากความสุขไว้กับบุคคลได้บุคคลหนึ่ง เชื่อว่า ความรักใครสักคนเสร็จแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจะดีหมด นี่ประสบการณ์ของมนุษย์ทั้งหลายหลายหมื่นหลายแสนปีเขาว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาบอกว่าถ้าความสุขเรามีเงื่อนไขมาก ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นมาก เหตุปัจจัยมาก เป็นความสุขมีคุณภาพ ต่ำต้อย ไม่น่าไว้ใจ ทีนี้เมื่อความเรา ได้ความสุขอย่างนี้มันจะมีปัญหาอีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือ ต้องเพิ่ม การกระตุ้น อัตราการกระตุ้น เรื่อยๆเพื่อจะได้ความสุขเท่าเดิม เรื่องนี้ดูง่ายสุด ดูในพวกที่เสพยา เพราะว่าเขากิน ยาหนึ่งเม็ดเขาได้เมา แต่อยู่ไปอยู่มา หนึ่งเม็ดไม่พอละ ต้องสองเม็ดจึงจะเมาเหมือนที่เคย เมาใน แต่โดยการทานหนึ่งเม็ด ต่อไปเป็นสามเป็นสี่ คือมันจะต้องเพิ่มอยู่เรื่อยเพราะ กายมันก็ดื้อต่อยาพวกนี้ได้เหมือนกัน นั่นก็กลายเป็นการ เสพติดเป็นโทษต่อร่างกายและจิตใจ และชีวิต ที่น่ากลัวมาก อย่างหนึ่งสิ่งที่ คนเราชอบโดยสัญชาตญาณ ไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกาย มีจำกัด แล้วทุกคนมักจะชอบสิ่งเดียวกัน เพราะนั้นก็จะทำให้เกิดความไม่สามัคคีกัน เกิดความแข่งแย่งกัน เพราะว่าเมื่อมีสิ่งที่คนต้องการมีน้อยแต่ คนต้องการมีมาก จะต้องมีการแข่งขันกันเพื่อจะได้ มันจะเกิดการทุจริต เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันเกิดการเบียดเบียนกัน เพื่อจะได้ความสุขแบบนี้ นั้นอาชญากรรมก็เกิดขึ้น ความ ความรุนแรงก็เกิดขึ้น การทุบตีกันการ การฆ่ากันก็เกิดขึ้น นั้น พุทธองค์จึงให้เราพิจารณาอย่างนี้ ไม่ใช่ ประณามว่าโอ้ความสุขอย่างนั้นเป็นบาปอย่าเอาเลยเป็นบาป อันนี้พุทธองค์ให้เกียรติมาแล้วมีสติปัญญา พอจะจับหลักได้โดยไม่ต้องขู่โดยคำว่าบาป แต่ให้ดูให้ดี ทุกวันนี้ความสุขที่เราได้จากชีวิตเป็นความสุขแบบไหน อย่างเช่นเทียบความเปรียบเทียบความสุข ที่เกิดจากการได้ตอบสนองความต้องการของประสาท กับความสุขที่ได้ จากการให้คนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นั่นคือความสุข เหมือนกัน แต่เทียบดูแล้ว น่าจะต้องสรุปแล้วว่ามันสูงกว่ามันดีกว่ามันประเสริฐกว่า ความสุขที่เกิดจากความภูมิใจว่า ชีวิตเราว่าแต่ละวันเนี่ย ไม่ได้เบียดเบียนใครเลย ไม่เบียดเบียนด้วยกายไม่เบียดเบียนด้วยวาจา แม้แต่ทางใจไม่ได้คิดปรุงแต่งในทางไม่ดีไม่งามต่อคนใดคนหนึ่ง นี่ก็เป็นความสุขเหมือนกัน และเป็นความสุขที่ สูง ความสุขที่เกิดจากผู้ที่มีวินัยรู้จักฝึกตน ไม่ใช่เกิดโดยสัญชาตญาณ และข้อที่สามคือความสุขที่เกิดจากการภาวนา เพราะตัวกำหนดความสุขความทุกข์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือจิตใจ ถ้าจิตใจเราดี อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่น่าสนุกเลย ยังมีความสุขได้ อยู่กับสิ่งที่ดีที่งาม ที่น่าปรารถนาแต่จิตใจเราเศร้าหมองไม่มีความสุข นั้นเราไม่ได้มองข้าม ความสุข ที่เกิดจากการกระตุ้นคือไม่ไม่ได้ปฏิเสธทีเดียว แต่ให้สังเกตความจริงว่า เอเรื่องความสุขที่เกิดจากจิตใจความสุขที่เกิดจากการเสพและการสัมผัส สิ่งนอกตัว ความสุขภายใน นี่สูงกว่า ความสุขภายในมีพลัง มากกว่า ท่านผู้มีปัญญา ต้องแสวงหาความสุขอยู่แล้วแต่ต้องแสวงหาความสุขอย่างมีปัญญา เรื่องการเกลียดทุกข์ ต้องเข้าใจว่าความทุกข์ ทุกกายทุกใจทุกธรรมดา มีสองประเภท ทุกข์ ที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นไป และความทุกข์ที่นำไปสู่ความสุขในที่สุด เช่นในการเรียนหนังสือเป็นต้นไม่ใช่ว่ามันจะสนุกตลอด เป็นทุกข์เหมือนกันบางครั้งก็ทุกข์ แต่ผู้มีปัญญาก็ยอมอดทน เพราะรู้ว่าถ้า อดทนต่อความทุกข์ประเภทนี้ สุดท้ายเราก็จะได้ความสุขซึ่งถ้าไม่อดทนกับความทุกข์นี้คงไม่มีทางจะเข้าถึงได้ นั้นมันไม่ใช่ว่าเพราะทุกข์แล้วไม่เอาเลย แต่ต้องมีปัญญาว่าเป็นความทุกข์แบบไหน ความทุกข์แบบอย่างไม่มีประโยชน์เลยเปล่าประโยชน์ ทีเดียว นั้นความทุกข์แบบนั้น ให้เราห่างไกล แต่ถ้า เราเป็นคนอ่อนแอ อะไรลำบากนิดๆน้อยๆไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ชีวิตเราก็จะเจริญได้ยาก เราต้องเป็นผู้อดทนใจสู้ เราจึงจะเข้าถึงสิ่งที่มีค่าในชีวิต นั้นเรา เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ เราทบทวนตัวเอง สิ่งใดที่ยังขาดตกบกพร่อง ก็ตั้งอกตั้งใจค่อยขัดเกลาในเรื่องนั้น แต่นี้บางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกมันเรื่องใหญ่ แล้วโอ้ยมันทำไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าจะต้องทำภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน แต่ให้เรารู้สึกว่ามันมีการคืบหน้าไปบ้าง ทำวันละเล็กวันละน้อย คอยเป็นคอยไป สิ่งที่ไม่ดี ก็ค่อยๆหายไปสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นทดแทน มันเป็นตามหลักตายตัวของธรรมชาติ ไม่ใช่ เพราะความเชื่อในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเราเชื่อเชื่ออะไรต้องเชื่อเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราทำได้ เราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เป็นชาวพุทธแล้ว เป็นผู้ ที่อยู่ในประเทศอันสมควรแล้ว ต้องฉวยโอกาส ให้เราได้รับประโยชน์จากปัญญาในทางพระพุทธศาสนาให้เต็มที่ เพื่อประโยชน์และความสุขของตัวเอง เพื่อเราจะมีศักยภาพเพื่อมีความสามารถมีกำลังใจ ที่จะสร้างความสุขสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวกับเรากับชุมชน กับสังคมจากประเทศชาติของเราต่อไป อะไรวันนี้อาตมาก็ขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้ คงจะพอสมควรแก่เวลา